สวัสดีค่ะ FC อันเป็นที่รักและคิดถึงของยายบนทุกคนนะคะ คลิปนี้พบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากห่างหายกันไป 2 วันนะคะ ก็เนื่องด้วยสภาพร่างกายนะคะ คุณผู้ชม FC ไม่ค่อยจะ เป็นใจสักเท่าไหร่นะคะ เรื่องสภาพอากาศ ก็จะมีเป็นไข้หวัดปวดหัวบ้างนิดหน่อย ก็เลยไม่ ได้ทำคลิป ออกมาให้กับ คุณผู้ชมหรือว่า FC ได้ติดตาม นะคะ ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะคะอ่ะเรามาต่อกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ซึ่งเป็นเรื่องราวของตัวเอง เรื่องราวชีวิตของยายบนเองนะคะ ที่ผันตัวมาเดินสายฝอ ท้าความนะคะคลิปที่แล้วนะคะ ก็มาถึงตอนที่ว่ายายบนก็ไปเจอกับ พ่อใหญ่ทางออสเตรียนะคะ ก็ได้ตกลง ว่าจะดูแล take care กัน หลังจากนั้นยายบนก็ได้ ไปเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวกับพ่อใหญ่ทางออสเตรียนะคะ อยู่ประมาณ เดือนครึ่งนะคะ คุณผู้ชม FC ก็ พ่อใหญ่เขาก็ take care ดูแลอย่างดีนะคะ เขาพาไปเที่ยว ที่กรุงเทพนะคะ1 อาทิตย์ก่อนที่จะเดินทางกลับที่ประเทศออสเตรีย ซึ่งเป็นครั้งแรกนะคะที่ยายบนได้มีโอกาสได้นั่งเครื่องนะคะ นั่งเครื่องบิน เข้ากรุงเทพ แล้วก็พอส่งพ่อใหญ่ ออสเตรียกลับที่ประเทศแล้วยายบนก็กลับมาที่ภูเก็ต แล้วก็ย้ายห้องพักนะคะ ออกจากตรง เดิมแล้วย้ายไปอยู่ที่ซอยดับเพลิงหลังเทศบาลดับเพลิงของ ป่าตอง ซึ่ง เกสต์เฮาส์ที่ยายบนไปเช่าอยู่กับเพื่อน เป็น โรงแรมหรือว่าเกสต์เฮาส์เล็กๆ ก็ไม่ถึงกับใหญ่โตนะคะ อยู่ประมาณ 6 ชั้นนะคะ แถว ดับเพลิงของป่าตองนะคะ เทศบาลดับเพลิง ก็ไปเจอกับพ่อใหญ่ชาวอังกฤษหรือว่าตาบิวนะคะ คนที่ยายบนได้อยู่แบบ เปิดเผยแล้วก็ออกสื่อให้กับ หลายๆคนได้เห็น FC ที่เป็นแฟนคลับแฟน YouTube นะคะ ได้ รับรู้ว่าเราดูแลกันแบบไหนนะคะยายบนก็ตกลงปลงใจหลังจากที่พ่อใหญ่ทางออสเตรียแกกลับไปแกก็ไม่ได้ส่งเสียนะคะ แกก็ไม่ได้ส่งเสีย แล้วก็เราก็แค่เป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว เวลา พ่อใหญ่ทางออสเตรียมาแกก็จะโทรให้มาอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้พอเรามาเจอกับตาบิว เจอกันแบบไหนนะคะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ยายบลได้มาอยู่กับ ฝรั่งนะคะ แบบ อยู่กันเหมือน girlfriend boyfriend หรือว่าเหมือนผัวเมียนะคะ ทั่วๆไปแต่ว่าความจริงแล้วเรื่องความสัมพันธ์ด้านเพศก็เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าพ่อใหญ่ อังกฤษคนนี้หรือว่าตาบิวแกก็ไม่ได้แข็งแรงนะคะ แกมีโรคประจำตัวหลายอย่าง แต่ทำไมยายบลถึงเลือกที่จะมาดูแลแก เพราะว่าสงสารนะคะ สงสารเขา เขาไม่มีใครตัวคนเดียว พลัดบ้านเมืองมา เลิกจาก เมียเก่าหรือว่าภรรยาเก่าที่ประเทศของแก ก็ มาทำมาหากินเป็น พนักงานพาร์ทไทม์ของโรงแรมนะคะ โรงแรม ที่มีชื่อที่ป่าตองก็คือป่าตองเบลนะคะ ป่าตองเบล แกก็ได้เงินเดือนหรือว่าได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ พอที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แล้วก็มีเงิน ภาษีหรือว่าเงิน pension แกกินทุกเดือนนะคะ ก็อยู่แบบไม่ลำบากแต่ก็ไม่รวย นะคะ ก็ยายบลกับ พ่อใหญ่บิวนี่ก็คือกับตาบิวก็เปิดเผยเรื่องราวทุกอย่างสู่กันและกันฟังเปิดอกคุยกัน แล้วก็ตกลงว่า จะมาอยู่ดูแล จากนั้นก็ได้มาอยู่ดูแลกัน เป็นเวลา 3 ปีนะคะ 3 ปีจะย่างเข้าปีที่ 4 ก็มีแผน ว่าจะมาอยู่ที่โคราช ซึ่งยายบลก็พาตาบิวกลับมาเยี่ยมบ้าน ของปีพ.ศ. 2563 นะคะ กลับมาเยี่ยมบ้าน พอกลับไปที่ภูเก็ตอีกครั้งหลังปีใหม่ ปรากฏว่าพ่อใหญ่แกก็ไม่สบายนะคะ ไม่สบาย ก็เข้าโรงพยาบาล ซึ่งตอนนั้น FC ของยายบลหลายๆคนก็รู้นะคะว่าเรื่องราวเป็นแบบไหน แล้วทำไมแกถึงป่วยแบบไหน แล้ว ทางโรงพยาบาล เราต้องรักษากันเองโดยที่ไม่มี ประกันนะคะ ไม่มีประกันเพราะว่า โรคที่ตาบิวเป็น ทางประกันเขาไม่รับนะคะ ไม่รับ เขาไม่ให้ต่อประกัน ก็คือสิ้นสุดในการจะทำประกันชีวิตต่อ แต่มันมีข้อแม้นะคะ อันนี้ก็เราก็เคยเล่าให้ FC ฟังนะคะว่า ทำไมถึงมีแต่ โรคที่ตาบิวเป็นโรคที่ ประกันเขาไม่คุ้มครอง แต่ถ้าคุณจะทำก็ได้ แต่คุณต้องเพิ่มเบี้ยประกันซึ่งมันสูงมาก เพราะทางประกันเขาก็รู้ว่าเขาจะต้องจ่ายให้กับ ลูกค้ารายนี้ ซึ่งป่วยเป็นโรคที่ร้ายแรง แล้วก็จะเสียชีวิตในที่สุดเขาต้องจ่าย แล้วเขาก็คง บวกลบคูณหารดูแล้วว่า ต้อง ต้องจ่ายเท่านี้เท่านี้เขาถึงจะรับอะไรประมาณนี้ ทีนี้ตาบิวก็เลยไม่พร้อมที่จะจ่ายหลังจากนั้นแกก็ ไม่คิดว่าตัวเองจะเข้าโรงพยาบาลเร็วขนาดนั้น ก็ได้รักษากัน โดยใช้เงินของตัวเอง เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น นะคะยายบนก็ดูแล take care แก ดูแลพาเข้าโรงพยาบาลนู่นนี่นั่นนะคะจนในที่สุด เราก็ไม่สามารถจะยื้อชีวิตของแกไว้ได้นะคะแกก็ได้จากไปด้วยโรคประจำตัวของแกหลายโรคเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนที่ติดตามก็คงจะรู้ว่าตาบิว เสียชีวิตแล้วเป็นอย่างไร อุปสรรคมากมายแต่เราก็ นะคะแต่เราก็ฝ่าฟันตรงนั้นมาด้วยพร้อมกับ FC นะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันทำศพให้กับตาบิวซึ่งเป็นศพที่ญาติพี่น้องของเขาไม่สามารถจะมา ดูแล มาจัดการกับศพได้ยายบนก็ ขอสิทธิ์มอบอำนาจ จากญาติของตาบิว ก็ได้ทำศพจนรุ่ล่วงไปด้วยดีแล้วก็มา เข้าช่วงโควิดนะคะ เข้าช่วงโควิด ไปไหนไม่ได้ยายบนก็ต้องเช่าห้องพักรอ ให้ทางรัฐบาลหรือว่าทางจังหวัดเปิดคลายล็อก ให้เรากลับบ้านได้ยายบนก็พอถึงเวลากลับได้ยายบนก็กลับมาอยู่ที่บ้านก็ทำ ประกอบอาชีพอะไรก็คือทำนา แล้วก็มาทำ อะไรได้เสริมนิดหน่อยก็คือเลี้ยงหอยเลี้ยงปลาทำน้ำพริกทำอะไรขายให้กับลูกค้า FC บ้างอะไรบ้างนะคะก็อยู่มาเรื่อยๆหลังจากนั้น เราก็ไม่ทิ้งกัน ที่จะเดินสายฝอนะคะเพราะว่าเราก็ยัง อยากจะอยู่ในตรงนี้ นะคะก็มา ติดต่อคุยกับฝอหลายๆคนหลายๆประเทศด้วยการเข้าไปในเว็บไซต์หาคู่ เข้าไปในเว็บไซต์หาคู่เพื่อจะ หาฝอ คุยกับฝอเผื่อฟลุกอะไรประมาณนี้นะคะก็เหมือนดังที่ เคยทำคลิปออกมาให้กับ FC ได้รู้นะคะว่ายายบนตอนนี้กำลัง คุยอยู่กับฝอ กำลังอยู่ใน คุยกันในเว็บไซต์ หลายคนก็ถามมาว่า ยายบนเข้าไปคุยในเว็บไหนเว็บหาคู่อะไรเสียเงินไหมอะไรประมาณนี้เราก็บอกกับ FC ไปทุกครั้งนะคะที่มี FC ถามเราก็บอกไปก็ ที่ยายบนเข้าก็คือไทยคิวบิตนะคะก็คุยกับหลายประเทศคุยกับหลายคนแต่คนที่ใช่จริงๆแล้วนะคะแต่คนที่ใช่จริงๆแล้วก็คือ คนณปัจจุบันนี้นะคะคนณปัจจุบันนี้ก็คือ พ่อใหญ่รูนี่ แล้วสำหรับ พ่อใหญ่ออสเตรียนะคะ อันนี้เราย้อนกลับไปหาพ่อใหญ่ออสเตรียนิดนึงนะคะ หลังจากที่ว่าเราคบกันคราวนั้น แกกลับไปที่ต่างประเทศแล้ว แกก็ยังติดต่อกับยายบุญอยู่ แต่ทุกครั้ง ที่แกมาที่เมืองไทยนะคะมาที่ภูเก็ต แกก็จะโทรหาให้ยายบุญไปอยู่ด้วย แต่ยายบุญก็ไม่มีโอกาสที่จะไปอยู่ด้วย เพราะว่าเราเลือกตาบิวแล้วนะคะ ก็อยู่ดูแลเฝ้าตาบิวไปทีนี้ก็เราก็บอกให้แกหาผู้หญิงคนอื่นไปดูแล แกก็หานะคะ แต่ว่าแกก็ไม่ได้เอาใครแบบเอาไปอยู่ดูแลแบบนานๆเป็นตัวเป็นตนหรือว่าไม่แต่งเอาใครไปเป็นเมีย เพราะว่าเขามีเมียอยู่แล้วนะคะ คือตาเตอร์ออสเตรียนี่แกมีเมียอยู่แล้ว พอตาบิวเสียชีวิตไปเนาะยายบนกลับมาอยู่บ้านแล้วเราก็ติดต่อกันอยู่ พอดีช่วง โควิดมันซานิดนึง ประเทศไทยเราเปิดท่องเที่ยว มี จังหวัดนำร่องก็คือ ภูเก็ตนะคะ เปิดนำร่องในการท่องเที่ยวเป็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ ตาเตอร์แกก็เลยโทรมา บอกว่าจะมาที่ภูเก็ต คุณจะมาได้ไหม ฉันจะไปอะไรประมาณนี้ ยายบุญก็เลยไหนๆเราก็ไม่ได้มีใครแล้วไม่ ได้รับผิดชอบ ใครเราเป็นโสดเราเป็นอิสระเราไม่ได้มีพันธะ ก็เลยรับปากว่าจะไปที่ภูเก็ตไปเจอกับพ่อใหญ่เตอร์ หลังจากนั้นเราก็ได้รับวัคซีนเรียบร้อยเนาะก็เข้าไปที่ภูเก็ตไปเจอกัน ครั้งสุดท้ายก็คือเดือน กันยายนพ.ศ. 2564 นะคะสำหรับการเจอกับตาเตอร์ หลังจากนั้นแกก็มีแผนว่าจะทำวีซ่าขอวีซ่าเอายายบุญไปอยู่ด้วย แต่ยายบุญก็มาคิดหนัก เพราะว่ากำลังจะศึกษาดูใจกันกับพ่อใหญ่ทางสวีเดน ก็เลยตอบปฏิเสธแกไปว่า ในเมื่อเอกสารอะไรเรายังไม่พร้อมให้แกกลับไปก่อน แล้วค่อย มาเที่ยวหลังแล้วค่อยเดินเรื่องทำเอกสารขอวีซ่าไปด้วยกัน แกก็ยอมกลับนะคะ กลับไป ประมาณเดือนหนึ่ง พ่อใหญ่ทางสวีเดนนะคะ ได้บุ๊กตั๋ว บินมาหายายบุญเพื่อจะมาเดทกัน มาดูตัวกันว่าจะเป็นอย่างไรจะไปกันได้ไหมเคมีจะตรงกันไหมอะไรประมาณนี้ เราก็เลย นะคะได้มาเจอกัน ในวันที่ 21 นะคะ วันที่ 21 ธันวาคม หลังจากนั้นเราก็ดูใจกันมาจนณทุกวันนี้ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ก็ยายบลจะมาสรุปในคลิป EP 4 เป็นคลิปสุดท้ายก็แล้วกันนะคะว่าชีวิตการเดินสายฝอของเรามันเป็นอย่างไรสำหรับคนที่กำลังจะเดินสายฝอ ก็อย่าท้อนะคะ ก็อย่าท้อยายบลเป็นกำลังใจให้ ถ้าเรามีจุดมุ่งหมาย ถ้าเรามีความพยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็คงจะอยู่ที่นั่น ยังไงก็สู้ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันใน EP 4 EP สุดท้ายค่ะ